สวัสดีครับ อยู่ผม BOSS PC ครับ เซตนี้นะ คอมเซต34,990 ใช่ไหมกล้อง ใครที่งบ 30,000กลางๆ ผมฝากเครื่องนี้ไว้พิจารณากันแล้วกันนะ อ่ะ โอเค ไม่พูดเยอะ เดี๋ยวมาดูกัน เคสเป็น NZXT H5 ใช่ปะอ่ะ พัดลมของตัวเคสจะให้พัดลมที่เป็น ARGB มา 2 ตัวด้านหน้านะครับ พัดลมตรงนี้สามารถปรับผ่านแอปได้นะ เป็นแอปของ NZXT โดยตรง พัดลม 140 มม อ่ะ พัดลม 140 มม นะครับ แล้วก็พัดลมด้านล่างตรงนี้มีให้ตัวหนึ่งนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของNZXT เขาอยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับ แล้วก็กระจกหน้าก็เป็น tempered glass นะครับ จกข้าง tempered glass เหมือนกัน ตามนี้เนาะสำหรับตัวเคสก็เกือบ4,000 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เคสอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นเคสแบบ high-end นิดนึงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน detail เครื่องนี้นะ 34990 Intel i5 14400F 10 core 16 thread Turbo 4.7 GHz RAM 32 GB DDR5 bus 6000 Acer Knox 16 GB คูณ 2 Dual Channel นั่นเอง ใส่อยู่ในเครื่องก็จะหล่อประมาณนี้ การ์ดจอให้ดูครับ นี่ อันนี้คือ ASUS Duo ครับ RTX 4060 ครับ เป็นตัว8 GB G DDR6 นะครับ เป็นตัว White นะครับ OC Edition นั่นเอง การ์ดจอขาว เครื่องนี้ก็โทนออกขาวๆแล้วกันนะสำหรับเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ M.2 นะครับ M.2 ก็เป็น NVMe นะครับ ความจุก็อยู่ที่1 TB นะครับ Read Speed อยู่ที่ 6,000 เมกนั่นเองนะครับสำหรับ NVMe ตัวนี้ นี่กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าตากล่อง โอเค ตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดสายถัก 24 pin motherboard นะครับ ก็24 pin ที่ตัวการ์ดจอนะครับ มีหวีจัดสาย 3 อัน
8 pin
8 pin กูก็พูดผิดพูดถูกไปนะครับ 8 pin ที่ตัว VGA 24 pin ที่ตัว motherboard นั่นเองนะครับมีแต่ motherboard นะไม่มี fatherboard นะครับผมตามนี้นะครับอ่ะโอเค จัดหวีจัดสายอะไรให้เรียบร้อยเป็นชุดสายถักแบรนด์ Hyperzen นั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดน้ำ2ตอน 240 มม Cooler Master 240 L Core ARGB เป็นตัวไว้นั่นเอง สายเป็นสายถักนะครับ นี่สายถักสายน้ำร้อนน้ำเย็น ปั๊มน้ำโก้หนองดูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวหม้อน้ำนี่นะครับสกรีนโลโก้ Cooler Master ชัดเจน แล้วที่ตัวพัดลมก็มีโลโก้ Cooler Master ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเคครับ Motherboard พูดไปยังไม่ได้พูดนะ พูดแล้วเหรอ B760M MSI พูดตอนไหนวะ พูดแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค กล้องบอกพูดแล้วตามนั้นนะครับ อ่ะ โอเค เหลือ power supply ครับ power supply เป็น 700 วัตต์ 80 พัทไว้ Xigmatek ตามนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้ เครื่องนี้ออเดอร์จากชลบุรี นะครับผมก็เตรียมส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ประกอบมาสวยงามลงตัวตามนี้งานประกอบก็พยายามทำให้มันเนียนที่สุดเท่าที่จะเนียนได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับคอมประกอบนะครับไม่มีอะไรตายตัวนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องสมมุติคุณมีงบ 35,000 เท่ากับเครื่องนี้แล้วกันนะครับคุณสามารถเอาสเปคที่มันแบบดีกว่านี้ได้ แต่มันก็ต้องลดบางอย่าง เช่น จะไม่มีสายถักนะ จะไม่ได้เคส ตัวนี้นะ จะได้เคสเป็นตัวละพันต้นๆปกติอะไรประมาณนี้แล้วก็จะไม่ได้ชุดน้ำนะ คุณก็อาจเอาไปเพิ่มการ์ดจอ หรืออาจไปเพิ่มแรมเพิ่ม CPU เพิ่ม M2 ได้ในส่วนของจุดต่างตรงนี้นั่นเอง ดังนั้นแล้วอยู่ที่การใช้งานอยู่ที่ความชอบนะครับ เครื่องนี้มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็โอนเต็มส่งฟรี ฝากไว้ด้วยละกัน เครื่องนี้อาจจะมีพูดผิดพูดถูกมั่งไงขออภัยด้วยนะ เพราะเป็นคลิปเรียวๆอยู่แล้ว ฝากไว้ด้วยละกันครับที่ BOSS PC ครับ